อาจิระวดีอะไรอะไร อะไรชื่อ ค่ะ น้ำตาน่ะมากกว่า ค่ะ ค่ะนั่นแหละก็มีชื่อนี้ฮะในพระไตรปิฎกอ่ะแต่ฉันเคยอ่านแล้วหรือไม่ค่อยจำ <laughs> น้ำมากกว่าน้ำตาของสัตว์น่ะท่านดูสิ แล้วทำไมล่ะกิเลสเราจะไม่หนา ใช่ไหม เพราะเราเกิดมามากเหลือเกินให้เห็นว่าเกิดมามากแล้ว ร้องไห้มาแต่ละคนเนี่ยน้ำตามากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ ท่านอุปมาเหมือนกับกระดูกอะกระดูกที่ที่ถ้ากองมารวมกันน่ะ โอ้โหใหญ่กว่าเขาพระสุเมรุ สูง เท่าเขาพระสุเมรุ เนี่ยท่านดูสิเพราะงั้นเราเกิดมาเท่าไหร่แล้ว เมื่อกี้ปัญหาของท่านว่าไงนะ
เรื่องการสั่งสม
หาต่างตรงนะฮะ
ทั้งทั้งที่ด้านไม่ทั้งทั้งที่ด้านดีนี่ก็เป็นสภาวะธรรมอย่างเดียวกันกับด้านที่ไม่ดีทำไมด้านที่ไม่ดีมันสั่งสมเยอะกว่า
อ่า อ่า อืมดี อ่านะฮะนะฮะที่สั่งสมเพราะเราเกิดมามากนะท่านคะ เราจะสั่งสมกรรมดีได้อะ เราต้องเกิดในได้สิ่งแวดล้อมที่ดี ชาติใดที่ท่านเกิดมาได้สิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีท่านก็ไม่ได้สั่งสมกรรมดีครอบครัวไม่ดี ท่านไปเกิดเป็นลูกชาวป่าชาวนาท่านก็ต้องทำบาปทำกรรม ใช่ไหมคะ เมื่อไรท่านจะได้สั่งสมกรรมดีท่านต้องมาเกิดในสิ่งแวดล้อมที่ดีแล้วท่านเกิดในที่ไหนมากกว่าล่ะชีวิตของเราอะทำบุญมากกว่าหรือทำบาปมากกว่า แต่ละชาติน่ะไม่แน่นี่คะบางชาติทำบาปมากกว่าบางชาติก็ทำบุญมากกว่าต้องเกิดในสิ่งแวดล้อมที่ดีแล้วได้ไปประสบกับสิ่งแวดล้อมที่ดียิ่งฟังธรรมอ่ะท่านคะ ท่านจะพบสัตบุรุษที่ไหนที่จะได้ฟังธรรม ที่จะทำให้เกิดศรัทธาแล้วละบาปแล้วทำดี ฮะง่ายซะเมื่อไหร่นี่สังเรื่องของสังสารวัฏ หามันต้องได้เหตุปัจจัย ที่แวดสิ่งแวดล้อมที่สมบูรณ์เนี่ยท่านอยู่ในหมู่สงฆ์อ่ะโธ่เหตุแวดล้อมของท่านน่ะล้วนแต่โอ้ย มหาศาลเลยแหละ แล้วท่านเมื่อไหร่ชีวิตของท่านมาอยู่ในแวดวงนี้กี่ปี บวชกี่พรรษา
ห้าปีกว่าแล้วโยม
ห้าปีกว่าอายุเท่าไหร่ขอประทานโทษเถอะ
ปีหน้าก็สามสิบ
ตกลงท่านอยู่กับ โลกภายนอกมายี่สิบปีกว่า ยี่สิบห้าปีใช่ไหม อ่าแล้วท่านทำอะไรบ้าง เทียบไงเทียบไง ท่านทำอะไรบ้าง เห็นไหม
ก็ ที่ที่ทำดีก็นึกได้อยู่นับนิ้วสองข้างประมาณนี้นะ
นึก อ่า นั่น นั่นแหละท่านคะ ดิฉันถามเนี่ยไม่ได้จะล่วงไปหาอะไรของท่านหรอกแต่ให้ท่านคิดย้อนคิดย้อนเอาอะเออเมื่อยี่สิบสี่ปีนั้นเราทำอะไรบ้าง
ไม่เป็นไรไม่ได้ว่า
เราอยู่ในสิ่งแวดล้อมเช่นไร เราได้ทำประโยชน์ในพระพุทธศาสนาอะไรบ้าง หรือเราทำ อกุศลกรรม หรือกุศลเกิดน้อยนะท่าน ชีวิตชาวโลกเนี่ยกุศลจิตเกิดยากมากเลยเพราะอารมณ์นั้นมันไม่เป็นปัจจัยไม่เอื้อไม่เกื้อไม่กูล จิตเนี่ยจึงเป็นอกุศลเพราะจิตของมนุษย์คนเราเนี่ยจะเป็นกุศลหรืออกุศลนี่ต้องอาศัยอารมณ์ ไม่ใช่อยู่ๆเออฉันจะให้จิตเป็นกุศลน่ะ อย่างเงี้ยไม่ใช่ อารมณ์นั่นแหละเป็นปัจจัยให้จิตเราเป็นกุศลหรืออกุศล เพราะงั้นบัณฑิตผู้มีปัญญาท่านจึงหาอารมณ์ที่ดีๆให้จิตของท่าน ท่านจะไม่ไปหาอารมณ์ที่เลวทรามให้ไปจิตใจไปเกลือกกลัวกับอารมณ์ที่เลวทรามอย่างนั้น แล้วเราไม่เคยได้ยินได้ฟังท่านแล้วเราจะคิดอย่างนี้ได้ก็เพราะได้ฟังธรรม อ่าเพราะได้ฟังธรรม แต่นี้เราไม่เคยได้ฟังธรรมอ่ะเราจะมีอย่างนั้นได้อย่างไรเมื่อได้ฟังธรรมเราก็ทำได้ก็มีบางคนก็ทำไม่ได้เพราะกิเลสไม่เอื้ออำนวย เห็นไหมฮะยังขึ้นอยู่กับกิเลสอีกด้วย อะไรจะมากกว่ากันกำลังของกุศลมากกว่าหรือกำลังของกิเลสมากกว่า เนี่ยท่านสั่งสมที่คะกรรมดีที่เป็นกุศล กำลังของกุศลก็จะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นชาติต่อๆไปท่านยังเกิดอีกเยอะตายมาแล้วก็เยอะแล้วยังเกิดอีกเยอะ กุศลนี้ก็จะมีกำลังขึ้นกำลังขึ้น เหมือนพระอริยเจ้าทั้งหลายที่ท่านถึงว่ามิมุตหลุดพ้นก็เพราะท่านสั่งสมอย่างนี้แหละ ให้กุศลกรรมเนี่ยเกิดขึ้นให้กุศลจิตเกิดขึ้นมากขึ้นมากขึ้น อกุศลมันก็ลดลงลดลงใช่ไหมก็พัฒนาไปเรื่อยๆเหมือนที่ท่านมาประชุมอย่างเงี้ยท่านก็ได้พัฒนา ค่ะและต่อไปท่านอาจจะไปสึกก็ได้ อีกปีหน้าปีนู้นเดี๋ยวสึกแล้วเห็นไหม อ่าก็ได้นี่กามอ่ะกาม
มัน มันเป็นเรื่องของความอาจจะ
สึกไปเพราะอะไรรู้ไหมเพราะกามมันกัด กามมันกัดติดเลยท่าน กามคุณอารมณ์ สึกไปนะไม่ได้เรื่องอื่นเลยเรื่องกามทั้งนั้น อื่นจากกามแล้วไม่มีหรอกท่านคะไม่มีที่จะเอาให้สึกไปได้ กามคุณน่ะมันมีตั้งเยอะเห็นไหมฮะ กิเลสกามของเรามีอยู่ตราบใดก็อย่าไปประมาท อารมณ์ ที่เราได้ประสบเพราะกิเลสกามมันมันอยู่ที่จิตใจพอมันได้ <coughs> อารมณ์ ที่เป็นกิเลสมันก็ต้องไปกับเขาด้วยคือกามคุณ ต้องไปด้วยติดเลยท่านคะติดกัดติดหมดเลยทุกคนเลยถูก กิเลสกามนี่แหละมีอยู่เนี่ยถูกกามคุณเนี่ยมันรอดจนต้องไปกัดกับมันติดหมดเลยทิ้งก็ยากเลิกก็ยาก ไม่ว่าดีหรือไม่ดีเอาทั้งนั้นขั้นสุดท้ายอย่างเลวทรามก็ ติดอะไรอ่ะ ติดไอ้ที่ดมอ่ะกาว <laughs> ก็ติดไอ้คนนั้นน่ะมันตายไปได้เห็นไหม เลิกไม่ได้ เนี่ย ฮะ ฮะ ตายแล้ว ตายแล้ว เนี่ยฮะ ให้มันเลิกก็ไม่ได้ ทำงานก็ไม่เอาจะได้มีกิน เนี่ยท่านคะแล้วแต่ระดับมาระดับไปไหมนี่ท่านระดับดีอ่ะแต่ท่านก็สึกไปได้ เดี๋ยวอีกปีสองปีหรือพรุ่งนี้สึกก็ได้ เห็นไหมกิเลสกามอ่ะมีอยู่อ่ะมันก็ไปหาวัตถุกามอ่ะ ท่านเห็นโทษของกามไว้สิ เห็นโทษของกามไว้พิจารณาโทษภัยของกามอ่ะบ่อยๆ แต่ว่าอยู่ในที่นี้พิจารณาได้แต่ถ้าออกไปอยู่กับกามแล้วพิจารณาไม่ได้เพราะมันบังตามืดหมดเลย ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวให้โยมเดี๋ยวเดนขอไปแก้ทุกข์ก่อนนะฮะ แหมวันนี้คุยอะไรก็ไม่รู้ ขอประทานโทษ
ระหว่างระหว่างที่ท่านอาจารย์ไม่อยู่ขอสนทนากับพระอาจารย์พระคุณเจ้ากราบนมัสการพระอาจารย์มหาอุดรกราบนมัสการพระอาจารย์มหาสุพล กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูปเจ้าค่ะ สิ่งที่โยมอยากจะสนทนาต่อไปนี้นะคะโยมไม่บังอาจ ไม่บังอาจสั่งสอน พระคุณเจ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งครูบาอาจารย์แต่เมื่อกี้นี้โยมได้ยินท่านอาจารย์มหาอุดรกล่าวว่า เอาคำพูดของโยมเองก็แล้วกันนะเจ้าค่ะว่าโสดาปัตติมรรคในชาตินี้เนี่ยคงไม่ใช่คงเป็นอาถานะ แล้วโยมไม่ได้ยินจากพระอาจารย์มหาอุดรองค์เดียวโยมได้ยินมากับจากพระภิกษุในระดับครูบาอาจารย์เนี่ยหลายหลายรูป แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยโยมมีเพื่อนธรรมะซึ่งเป็นฆราวาสเป็นโยมทั้งโยมหญิงโยมชาย ผมท่านโทษนะเจ้าค่ะโยมไม่ได้ประมาทเสียงสั่นอะนะมันไม่ได้พูด เสียงเลยไม่มี ก็เลยอยากจะเล่าถวายพระอาจารย์และครูบาอาจารย์ทุกๆท่านเลยว่าในสังคมของโยม มีเพื่อนหลายคนที่เขาหวังว่าชาตินี้เขาจะปิดประตูอบายให้ได้ แล้วเขาเป็นคนที่ไม่ได้ ทื่อมารื้อ สับท่านอาจารย์ชัยวัฒน์ เขาศึกษาธรรมะในระดับพระพิธรรมเขา แตกฉานพระไตรปิฎกแล้วก็มีอาชีพในชีวิตประจำวัน โยมยกตัวอย่างได้ก็ก็ได้ ท่านหนึ่งเป็นหมอผู้ชาย ต้องรักษาคนไข้ทำงานโรงพยาบาลด้วยคลินิกส่วนตัวด้วยเนี่ยอาทิตย์หนึ่งหกวันครึ่ง เหลืออีกครึ่งวันเท่านั้นกับช่วงกลางคืนที่เขาเสร็จงานแล้วเขาบอกว่าเขาเดินจงกรมจนเท้าแตกอะนะคะแล้วเขาบอกว่า โสดาปัตติมรรคเนี่ยไม่ได้ห่างไกลเลย อีกโยมคนหนึ่งเป็นผู้หญิงฐานะดี มีกิจกรรมอะไรยกเลิกหมดเลย ค่อยๆผ่อนไปทีละนิดละนิดมีกิจการส่งออกมีคอนโดให้เช่ามีตึกแถวมีที่ดินเขาค่อยๆละทีละอย่างละอย่างละอย่างแล้วเขาบอกว่าเขาจะต้องปิดประตูอบายให้ได้ในชาตินี้ เพราะว่าชาติหน้าเราไม่รู้จะไปไหน เราจะเกิดเป็นมนุษย์หรือเปล่าก็ยังไม่รู้ เราลืมพระสูตรนี้แล้วเหรอเจ้าคะ ที่ว่า บุรุษไปโยน ห่วงลงไปคล้องคอเต่าตาบอดในมหาสมุทรทุกๆร้อยปีอะ อย่าไปฟังพวกระลึกชาติได้ที่บอกชาติเมื่อเมื่อชาติที่แล้วเป็นมนุษย์ชาติที่แล้วเป็นมนุษย์โยมก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่าเอ๊ะเขาจะตายจากเป็นมนุษย์แล้วเป็นมนุษย์ได้นี่มันก็ไปขัดกับที่ พระเจ้าแสดงสิว่าการได้อัตภาพของความเป็นมนุษย์นี่แสนยาก หรือถึงหรือพระอาจารย์ทั้งหลายอาจจะคิดว่าชาติหน้าไปอยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิต ไปเรียนธรรมะต่อที่นั่น ไปบรรลุที่นั่นคืออันนี้โยมเรียนถามด้วยความจริงใจเลยว่าโยมไม่รู้อะไรที่มันยากเย็นเกี่ยวกับโสดาปัตติมรรคหรือแค่นามะ ปัจจยปริคหญาณแค่จุลโสดาบันโยมยังไม่รู้อะไรอีกไหม เรียนเชิญเรียนนมัสการพระอาจารย์มหาอุดรช่วยตอบโยมหน่อยเถอะเจ้าค่ะพระอาจารย์มหาสุพลก็ได้ พระอาจารย์มหาสุพลโยมกราบนมัสการพระอาจารย์มากเจ้าค่ะ ที่ เป็นผู้ที่มีส่วนให้โยมได้เข้าปฏิบัติที่นี่ถึงหนึ่งเดือนเต็ม วันนี้วันที่ยี่สิบสี่ของการปฏิบัติแล้วเจ้าค่ะเหลืออีกหกวัน พระอาจารย์ ย่องมาดูโยมส่งอารมณ์เดี๋ยวโยมจะ สนทนากับท่านอาจารย์ปราณีให้พระอาจารย์ได้ยินได้ฟังด้วย โยมขอโอกาสเรียนถามเถอะเจ้าค่ะ โยมเองก็ต้องไปกินข้าวก่อนเที่ยงเพราะโยมรักษาศีลแปด พระอาจารย์สุพลไม่ค่อย คือโยมได้ยินจากพระอาจารย์มหาสุพลด้วยว่า อะไรเจ้าคะที่พระอาจารย์รู้แล้วโยมไม่รู้ว่า ชาตินี้ขนาดพระภิกษุแล้วอ่ะยังไม่หวังโสดาปัตติมรรคยังไม่หวังปิดประตูอบายเลยแล้วโยมจะเหลืออะไร แล้วโยมมาปฏิบัติที่นี่ทำไมอ่ะ แต่ท่านพูดอย่างไม่ไม่มีหวังไม่มีอะไรเลยไม่มีกำลังใจเลยแล้วพูดอย่างนี้โยมไม่ไม่เหลือกำลังใจเลย ขนาด นามรูปะปริจนามรูปะปัจจยปริคหญาณมีหวังได้ไหม พระอาจารย์มหาอุดรได้เจ้าค่ะ
อะไรฮะรู้อยากจะรู้นามะรูปะปัจเฉทญาณ <laughs> ปาคุณจะรั่วไปทำอะไร เหตุ
ไม่ใช่ค่ะคือคือเล่าถวาย
เหตุเนี่ยเหตุยังไม่ได้จะไปเอาผลโธ่
ค่ะคือถ้าถ้าอย่างนั้นนะคะ ทำไมโยม
มีที่ไหนผลไม่จะมาก่อนเหตุ
เขาเขาเจริญเขาเจริญเหตุของเขาอยู่คือเขาอาจจะเจริญเหตุของเขาอยู่ก็ได้เราไม่ทราบ
ลูกไม้มันออกมาก่อนยังไม่มีต้นเนี่ยคุณดูสิ
ว่าไม่ทราบ
นั่น ผลไม้จะออกมันต้องมีต้นก่อนนะ <laughs> ต้นแล้วก็สมควรแก่การด้วย
งั้นโยม
ไอ้ผลไม้ออกมาห้อยตรงเตงเอ๊ะมันก็ห้อยกับอะไรก็ไม่รู้เพราะต้นมันไม่มี
งั้นเปลี่ยนเปลี่ยนเรื่องได้ไหมคะขอสนทนาเกี่ยวกับการปฏิบัติกันแล้วกันก็คิดว่าท่านอาจารย์
ค่ะเชิญดิคุณเป็นไงบ้างการปฏิบัติอยากคุยเต็มที่อ่ะ คุยได้เลย
ก็ถ้ารายงานอาจารย์ก็ท่านอาจารย์ก็คงเหมือนกับ ที่แล้วแล้วมานะคะก็คือ อ่า ตอนนี้มันมันเป็นบางวันแล้วล่ะค่ะบางวันก็ ใส่ใจในการในทุกข์ก่อนที่จะเปลี่ยนอิริยาบถดี แต่บางวันก็เละมากเลยนะคะเละแล้วก็ จิตจะฟุ้งซ่านส่งออกนอกตลอดคือตกไปจากอารมณ์ปัจจุบันตลอด อิริยาบถย่อยดีขึ้น การเข้าห้องน้ำ <coughs> รับประทานอาหารดีขึ้นเพราะท่านอาจารย์กรุณาแนะนำว่าให้ช้าลง
มันช้าทุกอย่างอะคุณไม่ใช่เฉพาะอ่า
ให้ช้าทุกอย่าง บางอย่าง
ถ้าทุกอย่างไม่งั้นเราก็เร็วทุกอย่าง
บางอย่างก็ยังยังเหมือนเดิมค่ะคือเข้าไปนั่งอยู่ในห้องน้ำแล้วเพิ่งจะรู้ว่าเข้ามาห้องน้ำทำไม
ช้าดัดแกล้งแซงทำนะ ก็ไม่ได้ ช้าที่ไม่เร็วอ่ะ <laughs> ไม่รีบอ่ะ ไม่รีบมันก็เป็นอันว่า ไม่เร็วแล้ว แต่ถ้าแซงทำเนี่ย ยืดเนี่ย ยิงยีดเอื้อมหนอ ตักหนอ มาหนอใส่หนอนี่ก็เสร็จอีกอ่ะ
อันนั้นก็เคยปฏิบัติมาค่ะแต่ว่าไม่มีตอนนี้
ไม่เคยเหรอฮะ
เคยปฏิบัติมาค่ะอย่างอย่างเนี่ย
นั่นดีใครๆก็ต้องผ่านทั้งนั้นอ่ะเพราะว่ากว้างขวาง
ยก นะคะไม่ไม่มีไม่ได้ปฏิบัติที่นี่
อ่า
อันนั้นลืมไปหมดแล้วไม่ไม่ทำแล้ว
แล้วทำไมถึงเลิกกันนะ
ก็มันไม่ตรงกับ ในในสภาวะความเป็นจริงมันไม่ใช่ชีวิตธรรมดาของเรา
เป็นที่นิยมออกจะแย่แล้ว
แต่ส่วนดีเขาก็มีนะคะที่นั่น ทีนี้
แน่นอนที่ไหนจะมีส่วนแต่เสียอย่างเดียวคุณเลย
ค่ะแต่แต่อะไรที่เป็นหลักๆแล้วที่ไม่ถูกต้องเราก็ทิ้งต้องทิ้ง นะคะเหมือนไป เก็บผลไม้
เจตนาเป็นกุศลทั้งนั้น
ทีนี้ ค่ะอยากจะเรียนถามท่านอาจารย์ว่า อันนี้ รู้สึกจะไปสอดคล้องกับคำถามของพระคุณเจ้านิดนึง ใน เอาเอาสภาสภาวะธรรมก่อนนะคะ จิตคิดนึกกับจิตที่ฟุ้งซ่านไปเนี่ยมันสภาวะธรรมคนละอย่างใช่ไหมคะอุทธัจจะ เจตสิกกับ วิตกะเจตสิก
อะไรฮะ
ทีนี้ เมื่อไหร่ จึงเป็นวิตกะเจตสิกเมื่อไหร่จึงเป็นอุทธัจจะ
คนที่มีหลักวิชามาดีๆเนี่ยจะคุยยากนะ
เอา ไม่ <laughs> ใช่
<laughs> คนที่มีความรู้แล้วเนี่ยนะถ้าเราพูดผิดพูดถูกก็ลำบากเลยอ่ะ
ไม่ใช่ค่ะท่านอาจารย์ท่านอาจารย์อย่าอย่าคิดอย่างนั้นสิเจ้าค่ะ คือ อยากจะอ่ะอยากละ บางวันที่มันมันฟุ้งซ่านมากๆอะค่ะมันไปคิดเรื่องอื่นมากๆเนี่ยมันมันถามตัวเองว่าเราฟุ้งซ่านทำไม แล้วแล้วเราเราเจริญเหตุอะไรไว้ทำเหตุอะไรไว้แล้วเมื่อไหร่เราจะ เลิก ที่จะไม่ฟุ้งซ่านทำไมบางคนเนี่ยเขาอยู่กับอารมณ์ปัจจุบันได้คือได้ยินท่านอาจารย์ชัยวัฒน์เล่าเรื่องท่านอาจารย์ว่า เคยไป เข้ากรรมฐานนี่เจ็ดเดือนติดต่อกัน แล้วก็สามารถที่จะอยู่กับอารมณ์ปัจจุบันได้เนี่ยแม้กระทั่งว่าถึงกระทั่งว่า พระจันทร์ขึ้นถึงได้รู้ว่าเดือนหนึ่งหมดไปแล้วพระจันทร์ขึ้นทีรู้ว่าเดือนหนึ่งหมดไปแล้ว ก็เลยคิดว่าโอ้ท่านอาจารย์ท่านอยู่ได้ยังไงทั้งเจ็ดวันเราเดือนหนึ่งก็จะตายแล้วเนี่ย นะคะ
อาจารย์ชัยวัฒน์ได้เก็บมาพูดจริงเนาะ
อยากเรียนถามท่านอาจารย์ไม่ทราบจะกรุณาเล่าได้ไหมคะหรือว่าไม่ใช่ไม่ใช่การอีกแล้ว
เล่าอะไรฮะ
ว่าเจ็ดเดือนของท่านอาจารย์เนี่ย
ทำไม
ทำไมถึงอยู่กับมีอุบายอย่างไรที่สามารถที่จะอยู่กับอารมณ์ปัจจุบันได้
ก็ที่ดิฉันพูดนี่เนี่ยเป็นอุบายทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะแต่ว่า
คุยเนี่ยสนทนากับพระคุณเจ้าก็ดีพูดกับญาติโยมก็ดีอันนี้เรื่องอุบายเหตุเบื้องต้นทั้งนั้นเลย
ก็ทำอยู่ท่าน
ไอ้นั่นมันเป็นผลนะคุณจะเอาไปทำอะไร อ่าเมื่อคุณเหตุคุณถูกต้องแล้วมันมีผลคุณก็ต้องรู้เองสิ
อ๋อ เจ็ดเดือนนั่นนั่นเป็นผลแล้ว
อย่าลืมนะว่าจะต้องรู้ในตนของตนเอง ปัจจตังอะไรเนี่ยพูดกันอยู่เสมอนั่นนะรู้ในตนเองนี่นะแต่ไม่ใช่ตรงนี้หรอกอันนี้เราต้องขอยืม คนทุกคนต้องรู้ในตนเองเมื่อกี้เด้งก็พูดถึงเรื่องสติละเอ๊ะลุกไปยังไม่รู้เลยไปได้ยังไงอย่างเงี้ยเนี่ยเรื่องของสตินี่แค่นี่เบื้องต้นนะธรรมะเบื้องต้น คุณต้องการผลก็ไม่ถูกคุณต้องไม่คือต้องหมดความต้องการแต่ถ้าคุณจะศึกษาคำสอนในพระพุทธศาสนาคุณศึกษาธรรมะเบื้องต้นแต่ก่อนจะดีกว่าเหมือนคุณเรียนเรียนทางโลกอะไรก็ต้องอ่านกอไก่ขอไข่ก่อนเลยก็ขอขอคอคองอต้องอ่านก่อนอย่างนี้เลยแล้วถึงจะมีไปมีตัวสระสะกดกระดันได้ไปขึ้นต้นทีหนึ่งไปเอา สูงสูงอย่างนั้นจะได้ได้ยังไง
เหตุล่ะคะเหตุที่ทำให้ฟุ้งซ่านคืออะไร
เหตุที่ทำให้ฟุ้งซ่านก็เพราะไม่สำรวมจิต ไม่สำรวมจิตแต่วิธีสำรวมจิตจะทำยังไง แต่ตรงนี้สิน่าศึกษา ไม่สำรวมนี่ท่านบอกแล้วต้องสำรวมสำรวมตาสำรวมหูสำรวมจมูกสำรวมกายสำรวมใจ เพราะไม่สำรวมใจนี่ก็คิดไปเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นอ่าพอฟุ้งนิดนึงก็เอาไปคิดต่อแล้วอดีตกับอนาคตมันก็ไปกับอดีตอนาคตหมดเหตุของของเขาที่เป็นอย่างนั้นเพราะไม่สำรวมใจ ไอเหตุของฟุ้งนี่ไม่สำคัญหรอกฟุ้งมันไม่ใช่คิด ฟุ้งมันไปเองโน่นนิดนี่หน่อยท่านก็บอกแล้วว่าฟุ้งแล้วก็กลับมาอยู่กับอิริยาบถใหญ่ๆกำลังนั่งก็มารู้ที่รูปนั่ง แต่เหตุที่ไม่สำรวมใจเอาแต่คิดเอาแต่คิดนี่สิ ควรจะทำอย่างไร น่าศึกษา <laughs> ถ้าเราไม่ได้ศึกษาวิชาอย่างนี้เราก็ไม่สามารถจะปฏิบัติธรรม เพราะงั้นก็เอาแต่คิดเอาแต่ฟุ้งเอาแต่คิดเอาแต่ฟุ้งมาปีหนึ่งก็ได้ไม่มีอะไรเหลือ เอาแต่คิดเอาแต่ฟุ้งหมด คิดนี่คิดเนี่ยได้ทั้งวันทั้งคืนเลยไม่เคยเบื่อเลย
ส่วนในการปฏิบัติอื่นๆอาการเพ่งตามส่วนต่างๆของร่างกายไม่มีเลยค่ะไม่ไม่เป็นคนเพ่งอะไรแบบนั้นเลย เพราะว่าจิตจะ
ก็แล้วแต่ที่มัวแต่คิดอยู่เองก็เลยไม่ไม่เพ่ง
ค่ะ เพราะว่าเพราะว่า จะ
อันนี้อย่างนั้นแล้วอย่างนี้ก็ไม่มีคุณเขามีได้ทีละอย่างเดียว
รับ ค่ะแล้วก็ทีนี้เวลาเวลาที่อยู่ในอิริยาบถใหญ่ต่างๆนะคะ
จนจะหมดอยู่ละ จนจะหมดวันแล้วของคุณนะ กี่เท่าไหร่แล้วเกือบเดือนแล้ว คิดทั้งเดือนอย่าว่าแต่เดือนเลยคุณทั้งปีก็ได้เลยรับรองเลย
อยู่เวลา
โอ้โหไม่รู้เอามาเรื่องอะไรเอามาจากไหน <laughs> อดีตอนาคตสร้างไปอย่าสร้างไป
ท่านอาจารย์ชัยวัฒน์บอกว่าให้รายงานท่านอาจารย์เกี่ยวกับการปฏิบัติที่ผิดและที่บกพร่องอย่าเอาส่วนที่ถูกมาปฏิบัติบอกว่าไม่ต้องกลัวว่าอาจารย์จะเสียกำลังใจดิฉันก็เลยจะรายงานท่าน
โอ้ฉันไม่ได้ทำเพราะกำลังใจของตัวเอง <laughs> ทำประโยชน์ให้คนอื่นเขารู้ก็รู้ไม่รู้ก็ช่างก็เป็นไรตัวของเขาอะประโยชน์ของเขาเองไม่ว่าพระสงฆ์ไม่ว่าใครทั้งนั้น
ฉันก็อยากจะรายงานอะไรที่คิดว่า ก็เลยอยากจะรายงาน
ไม่ไม่ใช่เรื่องของเรา
อยากจะรายงานในส่วนที่ว่ายังมีอะไรที่บกพร่องอยู่ นะคะที่คิดว่าไม่น่าจะถูก
นั่นแหละคุณควรจะศึกษาตัวคุณนั่นแหละว่าคุณยังขาดอยู่ตรงไหนอะไรเกินไปอะไรขาดไปเหตุเนี่ยเป็นยังไงคุณฟังเหตุแล้วคุณคุณเป็นคนเข้าใจง่ายฟังปั๊บเดียวคุณก็เข้าใจแล้ว
แต่ว่า ค่ะ
<laughs>
โยมไปไหนหมด ค่ะ ถ้าอย่างนั้นยังคงจะได้สอบอารมณ์กับท่านอาจารย์อีกสักครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ อะไรฮะ
กราบขอบพระคุณค่ะ
อาพอแล้วเหรอ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็โอ้โหทำไมได้ฟุ้งกันยกใหญ่
เหรอได้เหตุปัจจัยอะไรเหรอ มีอะไรต้องมีนะ
ค่ะ
ต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง
โอ้โหสองวันก่อนฟุ้งใหญ่เลยฟุ้งจน
คุณมีอะไรล่ะในใจอ่ะห่วงอะไรป่ะ
นึกถึงคนโน้นคนนี้นึกถึงท่านที่อาจารย์ชัยวัฒน์พูดบ้างอะไรบ้างคิดไปโน้นไม่เม
ไปไหน
เอแล้วเราโมแต่คิดอยู่อย่างนี้แล้วเมื่อไรจะได้อยู่กับปัจจุบันกลับมานะฉันก็พยายาม
นึกถึงนึกถึงอาจารย์ชัยวัฒน์พูดเหรอ
ฉันก็
อะไรติดใจเหรออะไรคำไหนที่ติดใจแล้วเอาไปฟุ้งมาก
ท่านอาจารย์ชัยวัฒน์มาฟังอาจารย์ชัยวัฒน์สองวันนะคะตอน
เลยฟุ้งใหญ่เลย
ค่ะ
อะไรล่ะฮะที่ทำให้ฟุ้งหรือว่าเรื่องเรื่องราวเรื่องราวที่ฟังเนี่ยมันไปขึ้นที่ใจใช่ไหม
ค่ะเรื่องราวค่ะแล้วก็เรื่อง
อ๋อก็ไม่เห็นเป็นไรเนี่ยอย่างนี้แหละมันได้อาหารใหม่มันก็เอาสิ เห็นไหม
ค่ะ
เนี่ยคนที่เขาปฏิบัติเนี่ยนะเขามีปัจจุบันมากๆเนี่ยเขาไม่เอาหรอกเขาไม่ฟังใครหรอก
ฟุ้ง ค่ะ ฟุ้งจน
เขาต้อง อืม
สองวัน
สองวัน
ก็แล้วไม่รู้ว่าตัวเนี่ย
<laughs> อาหาร อาหารใหม่
ดู ดูรูปดู
อ่า
ดูรูปดูนามเนี่ยดูแรงขึ้นแรงขึ้นค่ะเพราะว่าอยากให้อยู่ค่ะ
นั่นน่ะสิตรงนี้มันก็เข้า
อยากให้อยู่ก็ดูแรงขึ้นดูแรงขึ้นจน
ตรงนี้มันก็เข้า อืม
สองวันตอนนี้ วันนั้นตอนค่ำแล้ว
อ่า
อาบน้ำแล้วก็นอนเออรู้สึกว่าเบาหน่อยอันนี้พอยังชั่ว
อ่า
ถึงได้รู้ตัวว่าอ๋อ เรานี่ มีความต้องการนะดูซะแรงจะอยากให้อยู่อ่ะที่ความไม่อยากให้คิดนึก
เพราะ อ่าเพราะไม่อยากให้ฟุ้ง
คิดซะมากอะค่ะ อยากให้อยู่กับลูกนะคะ
อ่า
ตอนนี้พอพอพอรู้ว่าเออเบาหน่อยถึงได้รู้ตัวว่าอ๋อเรานี่ มีความจ้องต้องการซะแรงเชียวนะถึงได้ฟุ้งไปใหญ่เลย
อ่า
ใหญ่เลย
อ่ายิ่งเป็นปัจจัยให้ฟุ้งมากขึ้น
ค่ะ
อ่า
ถึงสองวันถึงได้พอเขาเบาก็ถึงได้ได้รู้ตัวว่าอ๋อ ที่เมื่อตอนที่เราฟุ้งมากๆนั่นน่ะ เพราะว่าเราดูแรงเราดูจ้องเราบังคับเขาอยากให้เขาอยู่
อ่ามารู้มารู้ภายหลัง
ค่ะถึงได้รู้พอเขาเบาแล้วถึงได้รู้ตัวว่า
อ๋อ อ๋อ
ตอนนั้นเราเป็นอย่างนี้เอง
อ่า
ถึงได้ค่อยชั่วขึ้นหน่อยตอนนี้พอพอเบาเข้าค่อยชั่วตอนนี้พอพอพอดูได้
อ๋อ อืม อ่าดังนั้นรู้เหตุแล้ว
ค่ะพออยู่กับปัจจุบัน
ก็ก็ดีแล้ว ฮะ
ได้บ่อยขึ้น
ถ้ารู้เหตุแล้วมันก็จบ
ค่ะ
อ่า
แต่เขาก็ยังยังไปนะคะเขาก็ยังไปอยู่อย่างนั้นแหละแต่ว่า
อ่า เอามันงานของเขา
รู้สึกว่ากลับมาได้บ่อยขึ้นหน่อยไปไม่ค่อยนานเขาก็กลับมา
อ่างานของเขาคุณ
ค่ะ
งานของเขา
โอ้โห
อืมแต่มันแรงจนกระทั่งไม่หวัดไม่ไหวอย่างเงี้ยนะ
ค่ะแรง
เนี่ยคุณดูไปเรื่อยๆนะเราไม่เราเราอัตราน้อยลงน้อยลงอ่ะ ไอเนี่ยเห็นง่ายดี
ค่ะ
เห็นงานการของเขาอะไม่ใช่เห็นเขาวิ่งอะนะ
ค่ะ
งานของเขามีอีกอย่างหนึ่งแต่เราเห็นไม่ได้เพราะว่า <laughs> ใจเรายังไม่บริสุทธิ์
ค่ะไม่บริสุทธิ์ความต้องการรู้เลยค่ะ
แท้จริง อืม
อ๋อพอถอยมาแล้วถึงได้โอ้โอ้โห ที่เราฟุ้งไปมากนี่เพราะเราดูให้แรงจะให้บังคับให้เขาอยู่นะคะจะเขาอยู่กับลูกอันนี้เขาก็ยิ่งฟุ้งไปใหญ่ขึ้นไปใหญ่
อ่า อ่าความจริงอะที่อาจารย์ชัยวัฒน์พูดน่ะถ้าเราเราคิดแล้วเราจำได้มันก็มีประโยชน์นะ
ค่ะ
ได้ไอ้นั่นไงได้บัญญัติเอาไว้ได้หลักวิชา
ค่ะ
อาจารย์ชัยวัฒน์เป็นเจ้าเจ้าตำรานักวิชาการที่แกพูดมาเนี่ยมีในตำราทั้งนั้นเลย
ค่ะ
เห็นไหมแล้วแกก็เอามาเล่าให้ฟังอ่ะก็ดีอ่ะ
พูดดี ค่ะชอบใจค่ะ
อ่า
ก็ไปนึก
มีหลักมีฐานมีที่มาที่ไปมีทั้งบาลีทั้งไทยครบถ้วนถ้วนกระบวนความหมดเลยดีถ้าพูดถึงเป็นนักศึกษาเนี่ยดีได้ประโยชน์
ค่ะ
อย่างพระเนี่ยดีมากเลยได้ประโยชน์มาก
ก็ไปนึกคุยซะโอ้โหเป็นวีเป็นวัน
อ่าเขาก็อย่างนั้นน่ะนั่นแหละ พอจิตเราจะ <coughs> น้อยสั้นลงน้อยลงนะพอได้อาหารมาเท่านั้นแหละมันเอ้าเลยอ่ะอร่อยอร่อยมากเลย
ค่ะ
แล้วแล้วยิ่งไม่รู้ท่าทันเขายิ่งไปกันใหญ่เลยถ้าเราปล่อยให้เขาเกิดจนเบื่อคือเราดูได้ไงเราหมั่นวิธีก็คือหมายถึงเขาไปเราก็กลับมารู้อิริยาบถไว้อยู่ปัจจุบันน่ะ
ค่ะ
อยู่กับกลับมาปัจจุบันบ่อยๆบ่อยๆไอ้นั่นมันก็น้อยลงน้อยลงก็เบื่อไปเองอ่ะ
ที่แรกเนี่ยฉันพยายามมาพยายาม
พยายามจะ
คิดนานแล้วคิดนานแล้วก็อยากให้อยู่กับลูกนั่งกับบ้างมาดูที่ตัวบ้าง
อืม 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 ยังอยากให้อยู่กับรูปนั่งอยู่
ก็ดูแรงๆเลยค่ะดูแรงๆแกก็อยู่อะค่ะกบลงแล้วค่ะ
<laughs> อ่าไม่เป็นไรหรอกนะ
ฟุ้งใหญ่เลยฟุ้งใหญ่
เพราะงั้นคนที่มีปัจจุบันมากๆเนี่ยเขาจะไม่เอาเลยล่ะ เขาจะไม่เอาอารมณ์ใหม่เลยล่ะ เขาจะระวังตัว เขาจะไม่ยอมรับอารมณ์ใหม่ๆ
ค่ะฉันฟังท่านอาจารย์ชัยวัฒน์ก็ชอบใจท่านอาจารย์
อืมชอบใจ
กลับไปก็ไปคิด
อืม
เรื่องสำรวมของท่านนะคะ
ฮ่าฮ่า ประโยชน์ก็เยอะเราฟังได้ฟังเอาไว้ก็ดีนะแต่แต่ถ้าเวลาฟุ้งเนี่ยเราก็คอยมาตั้งที่อารมณ์ปัจจุบัน อุบายที่วิธีอ่ะมาตั้งอารมณ์ปัจจุบันโอ้จริงโดยท่านค่ะสิบเอ็ดโมงโมทนาสาธุ